ในการลงตรวจสอบติดตามกำกับบังคับใช้กฎหมายสมุนไพรควบคุมกัญชาตามร้านที่จำหน่ายกัญชาสมุนไพรควบคุมนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์แผนไทยเรารับผิดชอบในการกำกับติดตามตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาซึ่งเราก็จะมีแผนปฏิบัติการลงตรวจเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับในเขตที่รับผิดชอบทั้งกรมการแพทย์แผนไทยก็จะลงตรวจในเขตกทม50 เขตส่วนต่างจังหวัดก็เป็นอำนาจหน้าที่ของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ลำดับแรกในการเข้าไป ในยังสถานประกอบการนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปจะต้องแนะนำตัวว่าตัวเองมาจาก หน่วยงานไหนมาในฐานะอะไรนะครับ พร้อมกับแสดง บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ออกให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เพื่อที่ผู้ประกอบการจะได้ให้ความร่วมมือกับเรา อย่างมีประสิทธิภาพ
ทางสถานประกอบการนะครับจะต้องแสดงใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับพ.ศ. 2542 นะครับตามมาตรา 46 นะครับไว้ในสถานที่ที่เห็นชัดเจนนะครับและจะต้องนำมาแสดงให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่เห็นนะครับเมื่อต้องการตรวจสอบนะครับ สำหรับการตรวจสอบสถานประกอบการนะครับก็จะตรวจตามแบบบันทึกการตรวจสอบสถานประกอบการนะครับเป็นการเช็คลิสต์ตามแบบนะครับเช่นมีป้ายชื่อที่เห็นชัดเจนนะครับมีผนังกั้นมีประตูเปิดปิดไม่ปะปนกับสถานประกอบการประเภทอื่นนะครับแล้วก็จัดให้มีเคาน์เตอร์นะครับจุดจำหน่ายนะครับแล้วก็บริเวณพักคอยให้กับผู้มารับบริการนะครับ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจสอบตามการปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับเช่นการจัดทำรายงานนะครับข้อมูลแหล่งที่มาตามแบบพท.27 นะครับการนำไปใช้ตามแบบพท.28 นะครับรวมถึงการส่งออกนะครับจะต้องมีการรายงานตามแบบพท.32 แล้วก็พท.31 นะครับ ตามประกาศสมุนไพรควบคุมกัญชาพ.ศ. 2568 นะครับสิ่งที่เน้นเลยก็คือการจำหน่าย และส่งออกสมุนไพรควบคุมที่มาจากแหล่งที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวที่นะครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือการจำหน่ายให้กับบุคคลที่มีใบสั่งจ่ายตามแบบพท.33 จากผู้ประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งประกอบด้วย6วิชาชีพและหมอพื้นบ้านครับ
เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ ทำการตรวจ checklist ในแบบ checklist ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งไปแล้วนั้นนะครับ เราจะต้องให้ผู้ประกอบการผู้ที่ได้รับอนุญาตหรือลูกจ้างที่ประจำสถานประกอบการนั้นที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับลงลายมือชื่อในแบบ checklist แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งแสดงตนในการเข้าตรวจสอบร้านนะครับลงลายมือชื่อกำกับคู่นะครับและให้พยาน อย่างน้อย1คนเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ลงปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับเราลงลายมือชื่อกำกับเป็นพยานในเอกสารนั้น
ในการลงไปตรวจเรามี2ลักษณะ ลักษณะแรกก็เป็นร้านที่ได้รับอนุญาตสำหรับอีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือจงใจจำหน่ายกัญชาโดยไม่รับอนุญาตซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมเราก็จะได้ไปดำเนินการรายละเอียดต่างๆตรวจสอบต่อไป